แกงส้มไข่ปลาสวายกะหล่ำดอกเขียวกะหล่ำดอกขาวนะคะ
มาดูเลยนะคะ มีไข่ปลาค่ะ กะหล่ำดอกเขียวกับกะหล่ำดอกขาวนะคะ พริกแกงส้มค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียก ผักชี ดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ ตั้งหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำลงไป1 ลิตร พริกแกงส้ม1 ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย เคาะหม้อหน่อยจะได้อร่อย น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนแกง น้ำตาลปี๊บครึ่งก้อน ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำปลา2 ช้อนแกง น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ไข่ปลาค่ะ2 ขีด กระหล่ำดอกเขียวกับกระหล่ำดอกขาวนะคะ2 ขีดใส่ลงไปเลย กระหล่ำดอกเขียวนี่ไม่ต้องสงสัยนะคะ ไออะไรอะมอคคอลี่อะไรเขานั่นแหละ เหลืองน่ากินมากเลยดูสิคะเพื่อนๆ ไข่ปลาสวาย ผักชีโรยหน้า เลยนะคะ แกงส้มพวงไข่ปลาสวาย ใส่ค่ะกระหล่ำดอก ร้อน ลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย